สวัสดีค่ะทุกๆคน คลิปนี้นะคะ มิ้นก็จะพาทุกคนมาดูความแสบซนสุดดื้อของไซบีเรียนและ อิงลิชชิพด็อก ที่มิ้นเลี้ยงสุนัขใหญ่ทั้งคู่นะคะ มาดูกันว่าในแต่ละวันเนี่ย น้องๆเนี่ยจะหาหายนะ หรือความดื้ออะไรมาให้แม่ได้ปวดหัวกัน มาดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มิ้นเจอในแต่ละวันเหนื่อยมาก เลี้ยงหมาเนี่ยหัวก็จะปวดหน่อยๆนะคะ แต่ก็ในความดื้อซนของเขาเราก็มีความสุขที่เราได้รับจากเขา ผ่อนคลายได้รับจากเขานะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สภาพบ้านนะคะ
ใคร ใครกัดไม้กวาดพังหมดเลย ไม่เหลือสภาพ วีวีใช่ไหมอยู่ข้างไม้กวาดอะผูกไว้อะ หรือซันจิ แม่ว่าวีวีไม่ต้องเลย ดื้อ วางไม้กวาดไว้ข้างนี้ผูกวีวีไว้ตรงนี้ซันจิกัดไม่ได้อยู่แล้ว ดูสภาพหมด ไม้กวาดไปหนึ่งอัน แม่ผิดเองอะเก็บไม้กวาดไม่ดีใช่ไหม ไม่ต้องเลยกระดีกระดา ดูสภาพ ดื้อจังเลย พังหมดเอาอะไรกวาดบ้านนี่ฮะวิวี เก่งมากยังไม่ได้สั่งให้เข้าอย่าเพิ่งเข้า คอยก่อน ใช่ ไม่ต้องให้เข้าดีไหมฮะดื้อเนี่ย ไม้กวาดพังหมดเลยอะ่ะ เหมือนรู้เนาะซื้อไม้กวาดอันใหม่มากัดอันเก่าพังหมดเลย ภาพวันที่สองนะคะ เปลือกไข่ นี่ ขุดทรายขุดดินฝีมือสันจิโดนตีไปสองสามที หาแต่งานให้เนี่ย เละเทะ วันที่สาม เอาอีกแล้ว เนยหลังบ้านไปเอามาหมดกระปุกเลยค่ะ ไม่ได้กินแล้ว บอมไม่ได้กินแล้วเนยหมดกระปุกเลยใครไปขโมยเนยมาเนี่ย ฮะ วิซันจิ หิวกันขนาดนั้นเลยเหรอฮะตีซะดีไหม โอ้โห แล้วดูฝั่งโน้น เล่นดินตั้งแต่เช้าจนดินแห้งแล้วมั้งเนี่ยเละหมดเลย ทำไมดื้อจังเลย ฮะ ซนกันจริงๆเลย อีกวันนะคะ รูเดิมขุดอีกแล้ว ขุดอีกแล้วเละเทะอีกแล้วดิน คือต้องหาอะไรไปปิดรูแล้ว ขุดจริงๆเลย มอมแมมมากเลยพี่ อีกวันของความดื้อ หมดเลยรื้อหมดเลย ของที่เก็บไว้ทั้งทงทั้งถุง ทำไมซนจังเลย ฮะซันจิวิวี่ โหเละเละ ดื้อกันจริงๆ